สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะมีสาระ ความรู้นะครับเกี่ยวกับการบำรุงดูแลรักษานะครับรถจักรยานยนต์ ZOOMER-X นะครับโดยนายปีแอร์นะครับผม จุดที่ผมอยากจะ ให้เพื่อนๆนะครับ ดูแลเป็นพิเศษนะครับในรถรุ่นนี้ก็จะคือ จะเป็นถังน้ำมันเขานะครับ ถังน้ำมันเชื้อเพลิงเขาเนี่ย จะเห็นได้ว่ารถรุ่นนี้ถังน้ำมันเขาจะอยู่ตรงที่วางเท้าข้างล่างนะครับก็คือระดับถังน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ย เขาจะอยู่ ในระดับต่ำนะฮะ ก็คือ อันนี้นะครับที่เจอปัญหากันบ่อยก็ ไอ้ตรงนี้นะฮะมันจะเป็นสาย ระบายของถังน้ำมันนะครับ เนี่ยเห็นสายเส้นทางสายระบายเขาตรงนี้ครับเขาจะเลาะมา ตรงนี้นะครับ นี่ ยาวมานี่เลยครับ นี่ครับ ปลายสายของเขาเนี่ยจะมาจุ่มอีกตรงกระบะตรงนี้ครับมันเหมือนเป็นที่ ระบายน้ำอีตรงใต้เบาะเราตรงนี้นะครับ ก็คือไอ้ไอ้ช่องเก็บระบายน้ำตรงเนี้ยมันจะมีสาย ปล่อยน้ำทิ้งอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือถ้าในกรณีที่รูมันไม่ตันนะฮะ มันยังสามารถระบายน้ำในที่ที่มันขังในนี้ได้ดีเนี่ย ก็จะไม่พบเจอปัญหาอะไร ก็คือถ้าสมมุติมันเกิดการอุดตันเนี่ย น้ำที่มันอยู่ในช่องนี้นะครับ นะ น้ำที่มันอยู่ในช่องเนี้ย คือมันระบายไม่ได้นะครับมันก็จะน้ำมันจะล้นครับ แล้วมีโอกาสที่อ่าไอสายที่มันซุกอยู่เนี้ย ปกติรถเดิมเขาจะจุ่มลงมาอยู่ในนี้นะฮะ มันอาจจะล้น น้ำล้นแล้วมันก็จะ ซึมเข้ามาในสายนี้ครับเข้าไป ปลายทางของเขามันก็จะมาลงในถังเรานี่นะฮะ ก็คือเดี๋ยวมันจะเกิดปัญหาที่ว่ามีน้ำเข้าไปปะปนในระบบน้ำมันเชื้อเพลิงของเรานะครับ อ่าแล้วก็สองก็คือ อาจจะมีความชื้นครับจากพวกน้ำที่มันขังอยู่เนี่ย ทำให้ถัง อายุการใช้งานของถังน้ำมันเชื้อเพลิงเราเนี่ยน้อยลงครับเพราะว่ามันจะเกิดขี้สนิมภายในนะครับนานวันเข้าเนี่ยถังอาจจะผุได้แล้วก็อาจจะใช้ไม่ได้เลยนะครับ ก็คือรถรุ่นนี้ก็มีจุดอันนี้ครับที่ต้องระวังหนึ่งจุดก็คือเดี๋ยวผมจะ เอาสายตรงนี้ครับ ออกมาไว้ข้างนอกเลยนะครับ ก็คือจะไม่ให้มันจุ่มไปข้างในนี้แล้วก็คือป้องกัน เพื่อว่าไอ้ตัวนี้มันตันแล้วก็น้ำมันจะล้นเข้าไปในช่องนี้นะครับในสายช่องนี้ เดี๋ยวผมจะปล่อยทิ้งไว้ด้านนอกแล้วก็ม้วนสายเก็บไว้นิดนึงนะครับเพื่อให้มันมีความระบาย จากถังออกมาได้อยู่ อันนี้หนึ่งจุดครับ แล้วก็รถรุ่นนี้นะครับ ท่านที่ใช้ในสถานที่บริเวณที่ว่า ฝนตกนิดหน่อยแล้วน้ำมันขัง ในถนนนะครับ ที่ระดับน้ำเนี่ยมันสูงมากนะครับ ก็คือถ้ามันสูงประมาณเนี้ย ก็คือถ้าใช้รถรุ่นนี้นะครับ ถ้าท่านสามารถหลีกเลี่ยงเส้นทางนั้นได้ก็ก็หลีกเลี่ยงครับ หรือถ้าสมมุติมันหลีกเลี่ยงไม่ได้จำเป็นต้องขี่ลุยเนี่ย ก็คือ ต้องข้อควรระวังก็คือถ้าระดับน้ำมันขึ้นมาถึงบริเวณพักเท้าเนี่ยครับมันอาจจะซึมเข้าไปในถังน้ำมันเชื้อเพลิงตรงนี้เราได้นะครับ ก็ควรแบบว่าถ้าลุยน้ำ ในระดับลึกๆมาแล้วเนี่ยควรจะรีบตรวจสอบนะครับ ว่ามีน้ำปะปนเข้าไปในถังน้ำมันไหม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าสามารถฉีดฉีดชะล้างคราบสิ่งสกปรกที่ลุยน้ำแบบโสโครกอะไรมาเงี้ยครับ ก็ควรฉีดน้ำล้างออกไปนะครับ เพื่ออายุการใช้งานของถังน้ำมันเชื้อเพลิงที่ นานขึ้นนะครับ ปกติรถรุ่นนี้ก็คือบริเวณใต้ถังข้างล่างเนี่ยครับอีกจุดนึงครับ ก็คือเขาจะโดน น้ำเห็นไหม ก็คือใต้ถังเนี่ย มันเริ่มมีขี้สนิมกินแล้วนะครับ ก็คือถ้าลุยน้ำหนักเข้าหนักเข้าโดยใช้ เวลาไปนานๆนะครับ ถังก็อาจจะเริ่มผุแล้วก็รั่วได้นะครับ ก็ซึ่งถ้าใครนะฮะ ใช้รถรุ่น ZOOMER-X นี้อยู่นะครับ ก็คืออยากให้ท่าน ตรวจสอบเรื่องของถังน้ำมันเชื้อเพลิงที่มันอยู่ ในระดับที่ต่ำประมาณนี้นะครับ ให้ท่านตรวจเช็คดูครับ อย่ามองข้ามนะครับ ก็คือรถรถของท่านจะได้มีการ ออยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานแล้วก็ลดการค่าซ่อมแซมครับ ประหยัดเงินในกระเป๋าของท่านได้นะฮะ ก็ ถ้า ใครนะครับ มีคนรู้จักหรือ อใช้รถรุ่นนี้อยู่ก็สามารถบันทึกคลิปนี้เอาไว้ได้นะครับ ถ้าเห็นมี สาระและประโยชน์นะครับ แล้วก็ถ้ามีคนสนิทรู้จักที่ใช้รถรุ่นนี้ก็สามารถแชร์ให้คนรู้จักเราสามารถเอาไปดูได้นะครับผม ก็เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ จะเป็นการบำรุงรักษา รถรุ่นไหนนะครับ ก็ คอยติดตาม ดูไว้ด้วยครับผม ก็เจอกันในคลิปต่อไปครับ